เรื่องราวในวันนี้เป็นเรื่องราวของคุณลีครับ คุณลีเล่าให้ผมฟังว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นมาหลายปีแล้ว เป็นเรื่องที่คุณลีเองไม่อยากจะคิดถึงมันเลยแม้แต่น้อย แต่ว่าภาพที่เห็น มันติดตาติดใจจนทำให้คุณลีเองลืมไม่ลงไปตลอดชีวิตเลย ในวันนั้นคุณลีได้รับข่าวดีจากเพื่อนครับ คือคอนโดที่ประกาศขายที่พัทยา ไฟแนนซ์อนุมัติสินเชื่อให้กับลูกค้าของคุณลีแล้วและคุณลีเองก็จำเป็นต้องไปทำเอกสารและก็เดินเรื่องให้กับลูกค้าที่นิติคอนโดพร้อมกับส่งมอบกุญแจให้ลูกค้า ข่าวนี้เป็นข่าวดีสำหรับตัวคุณลีมากๆ เพราะว่าคอนโดนี้เนี่ยซื้อมานานมากแล้วก็ประกาศขายอยู่เกือบ2ปีถึงขายออก ในวันที่ต้องไปเดินเรื่องที่คอนโดครับคุณลีเองก็ตั้งใจจะไปกับแฟน แต่ว่าแฟนของคุณลีดันติดธุระสำคัญของที่ทำงาน ก็คือเจ้านายใหญ่เนี่ยมาเยี่ยมจากญี่ปุ่นแฟนของคุณลีเป็นหัวหน้าแผนก ก็เลยจำเป็นจะต้องอยู่ประชุมด้วย ทำให้การเดินเรื่องเอกสาร คุณลีเองจำเป็นต้องไปทำคนเดียว แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรนะครับ เพราะว่าคอนโดเนี่ยเป็นชื่อของคุณลีอยู่แล้ว ด้วยความดีใจ คุณลีเองกะว่าหลังจากทำธุระเรื่องคอนโดเสร็จ ก็จะนัดเพื่อนสนิทคนนี้ดินเนอร์มื้อใหญ่สักครั้งหนึ่ง เพื่อฉลองที่ขายคอนโดออก รวมถึงเลี้ยงขอบใจเพื่อน เพราะว่าเพื่อนคนนี้เนี่ยแหละครับที่คอยมาเปิดห้องคอนโดให้ลูกค้าเข้าดู แล้วก็เชียร์แขกจนขายได้ บ้านของเพื่อนสนิทคนนี้จะอยู่แถวนั้นนะครับ เพราะว่าเพื่อนของคุณลีคนนี้เนี่ยเป็นคนพัทยาตั้งแต่เกิด และหลังจากที่ดินเนอร์เลี้ยงเพื่อนเสร็จแล้ว คุณลีเองก็กะจะค้างคืนหนึ่งคืนที่โรงแรมหรู เพื่อเป็นการให้รางวัลกับตัวเอง หลังจากที่วางแผนเรียบร้อยแล้วครับ คุณลีเองก็ทำการหาโรงแรม แล้วก็จองโรงแรมผ่านแอปเอเจนซี่เจ้าหนึ่ง โรงแรมนี้จะมีห้องพักหรูนะครับ บวกกับแพ็กเกจอาหารเช้า รวมถึงแพ็กเกจสปาในตัวด้วย พอจัดการจองเรียบร้อยแล้วเนี่ย ตัวคุณลีเองก็ตั้งหน้าตั้งตารอวันที่จะต้องไปพัทยาอย่างใจจดใจจ่อเลย โดยที่ตัวคุณลีเนี่ยไม่อาจรู้เลยว่าวันนั้นที่เฝ้ารอ จะเป็นวันที่คุณลีเองจะต้องจำไปตลอดชีวิตเลย วันที่ออกเดินทางไปพัทยาครับ คุณลีเองก็ตรงไปรับเพื่อนที่บ้าน แล้วก็ไปเคลียร์ธุระกับลูกค้าที่ซื้อคอนโดก่อนเลย พอเสร็จเรียบร้อยช่วงบ่ายดี คุณลีเองก็ขับรถไปส่งเพื่อนที่บ้านนะครับ แล้วก็นัดกับเพื่อนว่าเดี๋ยวช่วงเย็นเนี่ยจะมารับไปทานข้าวอีกที หลังจากนั้นคุณลีเองก็วนรถกลับมาเช็คอินที่โรงแรมที่จองเอาไว้ครับ กะว่าจะเก็บของเข้าห้องให้เรียบร้อย แล้วก็งีบหลับสักหน่อย ตอนเย็นค่อยออกไปรับเพื่อนที่บ้าน โรงแรมแห่งนี้ครับเป็นโรงแรมที่ค่อนข้างจะหรู ห้องพักของคุณลีเองเป็นห้องใหญ่ที่อยู่ด้านหน้าของโรงแรม แล้วก็มองเห็นวิวเมืองพัทยาอย่างชัดเจน เข้าห้องมาห้องน้ำของห้องพักนี้ก็จะอยู่ด้านขวา และห้องน้ำของโรงแรมนี้ก็คือห้องที่คุณลี request โรงแรมไปครับ มันเป็นห้องที่มีอ่างอาบน้ำอุ่นใบใหญ่ และคุณลีก็ตั้งใจจะแช่น้ำอุ่นก่อนนอน ห้องน้ำของโรงแรมนี้มันจะเป็นแบบ sexy bath นะครับ คือห้องน้ำเนี่ยมันจะเป็นกระจก แล้วก็สามารถมองเห็นคนในห้องน้ำได้จากห้องนอน แต่มันก็สามารถปิดการมองเห็นได้ ห้องประเภทนี้เนี่ยจะเหมาะกับการมาฮันนีมูนมากๆครับ แต่เสียดายทริปนี้คุณลีมาฉลองเพียงแค่คนเดียวเท่านั้น ในตอนที่เช็คอินและเข้ามาที่ห้องพักนี้ครั้งแรกครับ เรื่องแย่ๆก็เริ่มต้นในวันดีๆของคุณลีทันที คืออ่างอาบน้ำในห้องน้ำที่ตั้งใจจะแช่ในคืนนี้เนี่ย มันเหมือนกับว่ายังไม่ถูกทำความสะอาดเลย คือในนั้นมันมีน้ำขังอยู่ที่ก้นอ่างครับ ทั้งๆที่ไม่ได้ปิดสะดืออ่างด้วย เหมือนกับว่าท่อน้ำของอ่างมันตันอยู่ด้านล่างยังไงอย่างนั้นเลย พอคุณลีเห็นอย่างนั้นแล้ว วิญญาณตัวแม่ก็ลงทันที เพราะว่าตัวคุณลีเองเนี่ยจ่ายค่าห้องราคาสูง เพื่อฉลองแล้วก็ให้รางวัลกับตัวเอง ตอนนั้นคุณลีจึงโทรกลับไปที่ reception ทันทีครับ ให้ส่งแม่บ้านขึ้นมาทำความสะอาดเดี๋ยวนี้เลย และยิ่งไปกว่านั้น คือน้ำที่มันขังอยู่ก้นอ่างเนี่ย มันเหมือนกับว่าไม่ใช่น้ำเปล่าในก๊อกน้ำประปา คือน้ำที่ก้นอ่างเนี่ยมันออกสีเหลืองแล้วก็หนืดๆ แถมยังมีตะกอนดำๆแดงๆลอยอยู่ ยิ่งคิดยิ่งน่าขนลุก ในตอนที่แม่บ้านขึ้นมาทำความสะอาดก็ขึ้นมา2คนนะครับ เปิดน้ำจากก๊อกในอ่าง แล้วก็ใช้ที่ปั๊มเนี่ยปั๊มจนน้ำที่มันขังหมุนวนลงไป ในตอนนั้นคุณลีสังเกตได้ว่าแม่บ้านคนหนึ่งที่ทำความสะอาดเนี่ยทำด้วยท่าทีที่รนลานมากๆ คือป้าแกมือสั่นไปหมดเลยครับตอนทำ พอทำความสะอาดเสร็จ แม่บ้านก็รีบขอโทษแล้วก็ออกไปจากห้องทันที พอคุณลีเก็บของเสร็จก็งีบหลับเลยครับ หลับไปได้สักพักใหญ่ก็ได้ยินเสียงน้ำก๊อกในห้องน้ำ เหมือนกับว่าก๊อกน้ำกำลังถูกเปิดอยู่ คุณลีตื่น แล้วก็เดินเข้าไปดูในห้องน้ำทันที ปรากฏว่าเสียงน้ำที่ได้ยิน มันไม่รู้มาจากไหนครับ คือก๊อกในห้องน้ำเนี่ยปิดสนิท แต่มันแปลกมาก เพราะว่าก๊อกมันปิดสนิท แต่ในอ่างเนี่ยดันเปียกเฉยเลย ซึ่งปกติแล้วเนี่ยมันน่าจะแห้งด้วยซ้ำ เพราะว่าช่วงเวลาหลังจากที่แม่บ้านขึ้นมาทำความสะอาด มันล่วงเลยมาเป็นชั่วโมง จนคุณลีเนี่ยงีบหลับไปงีบหนึ่งแล้วด้วย ในตอนนั้นตัวคุณลีเองก็แปลกใจมากนะครับ ปลอบใจตัวเองด้วยการคิดว่าน้ำในก๊อกเนี่ยมันอาจจะหยดเฉยๆ และเสียงน้ำที่ได้ยิน ตัวคุณลีเองก็น่าจะหูฝาดมากกว่า พอคิดได้อย่างนั้นแล้วคุณลีเองก็เลยลงไปสปาของโรงแรมครับ เป็นสปาที่ซื้อแพ็กเกจเอาไว้ล่วงหน้า พอสปากับนวดเสร็จก็เตรียมตัวออกไปทานข้าวกับเพื่อนทันที ในเย็นวันนั้นครับคุณลีกับเพื่อนก็ดินเนอร์กันที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งในเมืองพัทยา ดื่มกันมานิดหน่อยก็ไม่ถึงกับหนักจนคุมสติไม่อยู่พอเสร็จธุระเรียบร้อยแล้วก็ตรงกลับมาที่ห้องโดยที่ไม่ได้แวะไหนต่อเลยครับตั้งใจจะแช่น้ำแล้วก็นอนพักผ่อนอยู่ที่ห้อง แต่ในตอนที่กลับมาที่ห้องครับ เรื่องที่มันแปลกมากๆก็เกิดขึ้นเพราะว่าห้องน้ำเนี่ยตรงก๊อกอาบน้ำมันดันมีน้ำเปิดอยู่ แล้วก็เปิดแบบสุดเลยด้วยซ้ำ น้ำมันไหลแรงแล้วก็ดังลั่นห้องไปหมดแต่ดีที่สะดืออ่างเนี่ยไม่ได้ปิดเอาไว้น้ำมันก็เลยไม่ท่วมออกมานอกห้องน้ำ ในตอนนั้นคุณลีจำได้ดีนะครับว่าตัวคุณลีเองเนี่ยไม่ได้เปิดทิ้งเอาไว้อย่างแน่นอนเพราะว่าคุณลีเองยังไม่ได้แช่น้ำในห้องน้ำเลยด้วยซ้ำ คุณลีก็เลยเอาโทรศัพท์ในห้องโทรกลับไปที่ reception อีกครั้งบอกเขาว่าก๊อกน้ำอ่างอาบน้ำเนี่ยมีปัญหาหรือเปล่าเพราะว่าตอนกลับมาจากข้างนอกน้ำมันไหลเองพนักงานก็ตอบกลับมาด้วยน้ำเสียงสั่นๆนะครับว่าก๊อกในห้องน้ำเนี่ยน่าจะปกติดีเพราะว่าแม่บ้านตรวจเช็คแล้วก็ทำความสะอาดทุกวัน พอได้ยินคำตอบแบบนี้ตัวคุณลีเองก็ไม่รู้จะทำยังไงนะครับแต่จะปล่อยผ่านไป แต่ขอเปลี่ยนห้องตอนนี้ก็ไม่ใช่เรื่องเพราะว่าคุณลีเองก็ไม่อยากวุ่นวายแล้วก็มาย้ายห้องดึกๆดื่นๆหลังจากเคลียร์เรื่องนี้จบคุณลีเองก็เปิดน้ำอุ่นในอ่างแล้วก็เตรียมตัวลงแช่ทันที และหลังจากที่ลงไปแช่น้ำอุ่นได้ไม่นาน คือน้ำในอ่างเนี่ยมันปกตินะครับแต่มันกลับมีกลิ่นลอยขึ้นมาจากท่อน้ำหรือท่อข้างอ่างที่มันเป็นท่อสำหรับระบายน้ำเกินข้างอ่างกลิ่นมันเป็นกลิ่นคาวๆไม่รู้ว่ากลิ่นมันมาจากไหนเหมือนกันกลิ่นมันอารมณ์ประมาณว่าเหมือนเดินตลาดสดแล้วก็อยู่ใกล้แผงปลาอะไรประมาณนั้นเลยครับ ในตอนนั้นคุณลีเองทั้งหัวเสียแล้วก็โมโหมากโรงแรมหรูทำไมห้องถึงได้เป็นแบบนี้ทั้งๆที่ตัวคุณลีเองเนี่ยจ่ายเงินเพื่อมาพักผ่อนแท้ๆในตอนนั้นตัวคุณลีเองก็เลยตัดสินใจเลิกแช่น้ำร้อนทันทีแล้วก็ตั้งใจว่าพรุ่งนี้เนี่ยจะคอมเพลนโรงแรมเพราะมันน่าหงุดหงิดจริงๆครับ ในกลางดึกของคืนนั้นครับตอนที่คุณลีหลับไปแล้วมันมีเสียงที่ทำให้คุณลีได้ยินแล้วก็ตื่นขึ้นมากลางดึก คือมันเป็นเสียงของก๊อกน้ำในห้องน้ำที่ถูกเปิดขึ้น ในตอนแรกเสียงมันเหมือนเพียงแค่จะหยดๆเท่านั้นแต่หลังจากนั้นน้ำในก๊อกเนี่ยมันก็ค่อยๆดังขึ้นเรื่อยๆเหมือนคนปิดเปิดก๊อกแล้วก็เปิดให้น้ำมันไหลแรงขึ้นเรื่อยๆตอนนั้นคุณลีตื่นขึ้นมาครับโดยคิดว่าน่าจะเป็นเพราะว่าก๊อกมันเสียอย่างแน่นอน เมื่อตอนกลางวันที่เข้าห้องมาก็ครั้งหนึ่งแล้ว และคุณลีก็ตั้งใจจะลุกขึ้นไปดูที่ห้องน้ำในตอนนั้นถึงไฟทางที่คุณลีเปิดทิ้งเอาไว้เพื่อเผื่อจะไปเข้าห้องน้ำในตอนดึกมันเปิดอยู่แต่ว่ามันก็มองไม่เห็นภายในห้องน้ำนะครับเพราะว่าก่อนนอนเนี่ยตัวคุณลีเองปิดปุ่มม่านบังเซ็กซี่บาร์ไปแล้ว แต่ในตอนที่คุณลีเองชันแขนขึ้นเพื่อจะลุกขึ้นมานั่ง ม่านบังเซ็กซี่บาธมันก็เหมือนถูกคนกดปุ่มเปิดขึ้นมาเอง แสงไฟจากหน้าทางเดินส่องเข้าไปในห้องน้ำทำให้คุณลีเห็นสิ่งที่อยู่ในห้องน้ำอย่างชัดเจน ภาพตรงหน้าของคุณลีก็คือในอ่างอาบน้ำที่คุณลีเพิ่งอาบไปเมื่อตอนหัวค่ำ ตอนนี้ มีผู้หญิงคนหนึ่งกำลังนอนอยู่ในนั้น ใจของคุณลีเต้นรัวแล้วก็ใจสั่นมากๆครับ กลัวจนทำอะไรไม่ถูกเลย หน้าชาตัวแข็งแล้วก็ช็อกอยู่ตรงนั้น และอยู่ๆผู้หญิงที่นอนอยู่ในอ่างอาบน้ำเนี่ยก็ค่อยๆเงยหน้าขึ้นแล้วก็หันมาด้านหลัง มองมาทางที่คุณลีกำลังนั่งอยู่ เธอเผยให้เห็นใบหน้าซีดขาวปากของเธอซีดเหมือนคนไม่มีเลือดเลี้ยงอยู่ในตัวแม้แต่หยดเดียว ตอนนั้นคุณลีตกใจจนสติแตกกรี๊ดออกมาอย่างสุดเสียงแล้วก็รีบวิ่งออกไปที่ประตูลงไปที่ reception ทันที ในตอนนั้นคุณลีเองจำได้ว่ากลัวจนไม่รู้จะทำยังไงเลยครับวิ่งลงบันไดมาอย่างสุดแรงเกิดและก็ไม่กล้าแม้แต่จะหันกลับไปมองเลยด้วย ในตอนที่วิ่งลงมาถึง reception ครับพนักงาน2คนก็ตกใจเหมือนกันที่คุณลีเองวิ่งลงมากลางดึกแบบนั้นคุณลีเหมือนกับคนเสียสติเลยครับพูดจาไม่รู้เรื่องแล้วก็ร้องไห้ฟูมฟาย พอพนักงานถามก็ได้แค่บอกว่ามีผู้หญิงอยู่ในห้องน้ำห้องที่ตัวคุณลีกำลังพักอยู่ พนักงานที่ reception เองก็ได้แต่ปลอบให้ใจเย็นๆนะครับในตอนนั้นเนี่ยคุณลีเองก็คุยไม่รู้เรื่องแล้วคิดถึงแต่หน้าแฟนอย่างเดียวเลยคุณลีเลยขอโทรศัพท์ที่ reception ครับโทรหาแฟนให้แฟนมารับกลางดึกคืนนั้นเลย ในตอนที่แฟนคุณลีรับโทรศัพท์เนี่ยแฟนคุณลีก็ตกใจมากนะครับแต่ว่าคุณลีบอกไปว่าจะเล่าให้ฟังทีหลัง และในตอนนั้นเนี่ยก็กลัวจนร้องไห้ไม่หยุดเลยด้วย ในตอนที่แฟนคุณลีมาถึงพัทยาคุณลีเองก็วานให้แฟนขึ้นไปเก็บของที่ห้องลงมาโดยฝากพนักงานที่ reception ตามขึ้นไปด้วย1คนนะครับแล้วก็ขอให้พนักงานอยู่ด้านล่างเป็นเพื่อนอีก1คน คุณลีบอกว่าในตอนนั้นเนี่ยกลัวจนไม่กล้าหันไปมองมุมมืดๆเลยคือหันไปทางไหนเนี่ยก็หลอนไปหมดเลยครับ เวลามันผ่านไปจนทำให้ตัวคุณลีเองเริ่มจะทำใจได้แล้วก็ได้สติสตางค์กลับคืนมาบ้างคุณลีเองก็เลยทำใจเล่าให้แฟนฟังครับตอนแรกเนี่ยแฟนก็ตกใจเหมือนกันนะครับแต่ว่าแฟนของคุณลีเองเป็นคนที่ไม่ค่อยเชื่อเรื่องอะไรพวกนี้อยู่แล้ว ก็เลยนัดกันว่าเดี๋ยวตอนที่กลับไปเอารถที่โรงแรมเนี่ยจะพาคุณลีแวะทำบุญให้สบายใจ และหลังจากนั้น3วันครับพอวันหยุดของแฟนคุณลีคุณลีกับแฟนก็เลยต้องย้อนกลับไปที่โรงแรมนี้อีกครั้งนะครับเพื่อเอารถที่จอดทิ้งเอาไว้เมื่อวันก่อนคือวันก่อนที่ให้แฟนคุณลีมารับครับก็คือคุณลีเองต้องฝากรถทิ้งไว้ที่โรงแรมเลยตอนนั้นแฟนของคุณลีเองก็แอบไปถามพนักงานที่โรงแรมด้วยนะครับแต่ก็ไม่มีพนักงานคนไหนตอบคำถามได้เลยต่างคนต่างตอบว่าไม่รู้ไม่เคยมีเหตุการณ์อะไรทั้งนั้น แต่ว่าส่วนตัวแล้วคุณลีเองคิดว่าน่าจะไม่ใช่อย่างแน่นอนครับ เพราะว่าในวันที่เกิดเรื่องเนี่ยทุกอย่างมันดูมีพิรุธไปหมด ทั้งพนักงานต้อนรับ พนักงานกะดึก รวมไปถึงแม่บ้านที่ขึ้นมาทำความสะอาดแบบมือสั่นๆในห้องด้วย จากวันนั้นจนถึงวันนี้ครับ ตัวคุณลีเองก็ไม่แน่ใจว่าทำไมตัวเองถึงต้องเจอเรื่องราวแบบนั้น ทั้งๆที่ตัวคุณลีเนี่ยก็ไม่ได้รบหลู่หรือว่ามีส่วนร่วมอะไรห้องนั้นเลย เป็นเพียงแค่คนที่มาใช้บริการในโรงแรมธรรมดาคนหนึ่งเท่านั้นเอง อย่างแรกเลยครับคุณผู้ฟังถ้าฟังเรื่องราวทั้งหมดตั้งแต่ต้นเนี่ย คือคุณลีเนี่ยได้โชคใหญ่ก่อนก็คือการขายคอนโดออก ถึงได้มาเจอเรื่องราวร้ายๆพวกนี้ โบราณเขาเรียกกันว่าทุกขลาภครับคุณผู้ฟัง คือเป็นทุกข์ที่ได้ลาภมาด้วยอะไรทำนองนั้นครับ จริงๆได้ลาภอย่างเดียวก็น่าจะพอแล้วนะครับ ทุกข์เนี่ยผมไม่ขอเอาได้ไหม และจากเรื่องที่คุณลีเล่าครับคุณผู้ฟัง คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยต้องบอกว่าวิญญาณที่อยู่ในห้องนั้นค่อนข้างเฮี้ยนนะครับ และในช่วงที่คุณลีเจอเนี่ยอาจจะเป็นช่วงเวลาเดียวกันกับที่เธอเสียชีวิต และในช่วงเวลาที่เธอเสียชีวิตนั้น เธอก็จำเป็นจะต้องทำสิ่งเดิมๆ เหมือนครั้งที่ยังมีชีวิตอยู่นั่นเองครับ คือการเสียชีวิตในอ่างน้ำครับคุณผู้ฟังถ้าเกิดว่าเคยฟังเรื่องราวสยองขวัญของทางต่างชาติ หรือว่าซีรีส์ในต่างประเทศครับ คือการที่เสียชีวิตในอ่างอาบน้ำเนี่ยคือเขาจะกรีดแขนตัวเอง แล้วก็ปล่อยให้ของเหลวในร่างกายค่อยๆไหลออกตามอ่างอาบน้ำนั่นเองครับ มันจะทำให้เราจากไปอย่างสงบครับ อะไรทำนองนั้นครับคุณผู้ฟัง ถ้าหากอยากจะรู้รายละเอียดเรื่องราวพวกนี้มากกว่านี้นะครับ อาจจะต้องไปย้อนดูซีรีส์ของฝรั่ง หรือว่าซีรีส์ใน Netflix น่าจะพอมีนะครับ เกี่ยวกับเรื่องราวทำนองนี้ คือในต่างประเทศเนี่ยการเสียชีวิตหรือการปลิดชีวิตตัวเองในรูปแบบนี้เนี่ยจะค่อนข้างทำบ่อยนะครับ ไม่ค่อยเหมือนบ้านเราเท่าไหร่ที่กระโดดจากที่สูงบ้าง หรือว่าใช้ห่วงผูกบ้างอะไรประมาณนั้นครับ ในต่างชาติก็จะนิยมอีกแบบนึง ทางที่ดีที่สุดครับก็อย่าไปนิยมเรื่องพวกนี้เลยดีกว่าครับ อยู่กับปัจจุบัน และก็พยายามประคองสติของตัวเองไว้ ใช้ชีวิตให้มันผ่านไปได้อย่างดีเยี่ยมเท่านั้นพอครับ คุณผู้ฟังล่ะครับ คิดยังไงกับเรื่องราวของคุณลี และตัวคุณเองมีประสบการณ์หลอนอะไรในชีวิตบ้างหรือเปล่า สามารถทักมาพูดคุยกับเราในแฟนเพจของ108เรื่องหลอนได้นะครับ เดี๋ยวผมจะปักหมุดลิงก์ไว้ให้ที่คอมเมนต์ ผมและทีมงานรออ่านเรื่องของคุณอยู่นะครับ และสำหรับวันนี้ครับคุณผู้ฟังผมขอบคุณมากๆนะครับที่ฟังกันจนจบ ไว้เจอกันใหม่กับ108เรื่องหลอนใน episode หน้า ขอให้คืนนี้ เป็นคืนที่ดีนะครับ